สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวถึงเส้นทางของรัฐบาลยูเครนในการเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตบอกว่ายูเครนนั้นไม่เคยต้องการดึงสมาชิกนาโตประเทศใดประเทศหนึ่งให้เข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลยูเครนมีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการเข้าเป็นสมาชิกนาโตจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตราบใดก็ตามที่การสู้รบยังคงดำเนินการอยู่เช่นนี้ทั้งนี้ยูเครนยื่นเอกสารเพื่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 และวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวต่อที่ประชุมประชาคมการเมืองยุโรปหรือว่า EPC ที่มอลโดวาว่าการที่ยุโรปยิ่งลังเลต่อการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตมากเท่าไหร่จะยิ่งกลายเป็นการเปิดโอกาสให้รัสเซียขยายขอบเขตการโจมตีทางทหารมากขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็บอกว่าโอกาสของยูเครนในฐานะสมาชิกนาโต้นั้นก่อนอื่นสงครามต้องยุติเสียก่อนและยืนกรานว่าสมาชิกทั้ง 31 ประเทศมีจุดยืนที่หนักแน่นร่วมกันในการยึดมั่นตามมติเมื่อปี 2551 ว่ายูเครนจะสามารถเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ได้สักวันหนึ่งซึ่งไม่มีการระบุกรอบระยะเวลาอย่างชัดเจนว่ายูเครนนั้นจะสามารถเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ได้เมื่อไหร่อย่างไร แต่ว่าก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยครับทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กเคยบอกนะครับว่าการที่ยูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ได้ก็ต่อเมื่อสงครามหรือว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียนั้นจะต้องสงบลงก่อนในขณะที่ดมิทรี เมสเวเดฟอดีตประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของรัสเซียปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่า ความพยายามของยูเครนในการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เป็นเรื่องที่รัสเซียยังคงให้ความสำคัญแต่ต่อให้รัฐบาลยูเครนล้มเลิกแผนดังกล่าวแล้วก็ยังไม่เพียงพออีกต่อไปที่เรื่องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสันติภาพและกองทัพรัสเซียจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั่นคือการปลดปล่อยยูเครนให้หลุดพ้นจากนาซีความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับว่านี่เป็นการยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากทางด้านนาโต้นะครับว่าฝากฝั่งของนาโต้นั้นจะไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกทันทีทันใดหากว่ายูเครนนั้นยังคงมีความขัดแย้งกับรัสเซียอยู่ณเวลานี้นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นเนี่ยครับฝากฝั่งของทางด้าน ยูเครนเองโดยวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นก็เหมือนจะรู้ตัวเองดีนะครับว่าเวลานี้แม้ว่าจะมีความพยายามเพียงใดก็ตามนาโต้ก็ยังไม่รับพวกตนเข้าเป็นสมาชิกเพราะว่าถ้ารับเข้าไปเป็นสมาชิกในเวลานี้นั่นหมายความว่าชาติสมาชิก 31 ประเทศจะต้องทำสงครามกับรัสเซียโดยตรงทันทีเพราะว่า กฎของนาโตมาตรา 5 นั้นเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าชาติใดสมาชิกประเทศใดนั้นที่เป็นสมาชิกถูกรุกรานหรือว่าถูกใช้กำลังทหารชาติอื่นๆนั้นจะต้องส่งกำลังทหารเข้าให้การช่วยเหลือหรือว่าจะต้องใช้กำลังทหารนั้นเข้าสู้รบเนี่ยกับศัตรูของชาติสมาชิกด้วยดังนั้นถ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าทุกชาตินั้นเปิดหน้ารบกับทางด้านรัสเซียโดยตรงแน่นอนจะยิ่งสร้างความเสียหายใหญ่หลวงและอาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ครับ